เรียบร้อยค่ะ คูณ 32 ขาม 18 และ 5,472 บาท กวักแมวอีก 2 Total Win Future Buy ไม่ตก 14,000 เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซเลมอนคนดีคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยค่ะวันนี้เรื่องราวดีๆส่งต่อกันแบบนี้ก็ Lucky Neko ค่ะมอบความโชคดีให้แก่กันค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะทุน 6,000 กว่าบาทนะเดี๋ยวซื้อ Future Buy ไปเลย แบบฉ่ำคุณผู้ชมไม่กลัวอยู่แล้ว สวยมั่นใจไม่กลัวนะคะ สวยมั่นใจไม่กลัวอยู่แล้วคุณผู้ชม ไปแล้วจ้า คุณผู้ชมซื้อ Future Buy ดินนะถ้าไม่มีปุ่มซื้อก็ซื้อไปเลยดอก อ่ะ144มาละ bet 40นะอีดอก Future Buy 3,000ว่าไป นะคะ4ครั้งแล้วคูณ8คูณ12ค่ะเลิศ อ่ะ อยู่แล้ว288ว่าไป เป็น384ค่ะอีดอก โอ้เจอนางกวักแมวนางกวักคูณ4เลยพี่สาวอย่างละ2นะคะมี2ตัวแนวนางกวักอีกแล้วจ้ะ คูณ18โอกลายเป็นคูณ20อีดอกนะคะ คูณ20มาเลยมาเลยคูณ20มาเลยนะฮะ60คูณ20ไปเลย 1,200อีดอกแบบจุกสะดุ้งสะดุ้งกรีนะคะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม super mega win 2,520 บาทและ total win วันนี้ 3,048 บวกนะจ๊ะไม่ได้ลบนะ48ก็คือกำไรแล้วนะอ่ะขออีกรอบ โอ้ scatter 3อันเอง10ครั้งค่ะแมวเหมียวกวักแล้วเรียบร้อยเรียกตัว ตาแบบนี้ค่ะสะดุ้งค่ะอีดอก3ยี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ2นะจ๊ะคูณไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมมาแล้วแมวให้กวักเป็นคูณ4จ้ะ แมวกวักมาอีกคูณเป็น8จ้า แมวกวัก10เรียบร้อย แบบตาสคูณ12ค่ะและ อูสตาสคูณ12ค่ะ600ตาส big win ค่ะโอ้888บาทค่ะ คูณ16จ้ะ เรียบร้อยค่ะ128จ้า เรียบร้อยค่ะ1 2อีดอก โอ้ my god free spin ฟรีเลยเหรอ10ครั้ง my god โอเคอีดอกพอ scatter มา3อีดอกเอ้ย เนี่ยความปังอะนะคนมันจะเป็น ปังอะเป็นแบบเศรษฐีอะคูณ18จ้ะ อีดอกล่าสุดไม่ไหวแล้วเกินต้านไปที่คูณ22ค่ะ 2,454 72คูณ24อีก 1,584 ไม่ไหวขึ้น big win super mega win ค่ะ 4,048 บาท อย่ามั่นค่ะคุณผู้ชม คูณ26ค่ะอีดอก ตาดคูณ26ค่ะ312และ 1,120 บาทและอีก24คูณโอ้ my god คูณอย่างต่อเนื่องไปเลยคูณ28แบบต่อเนื่องคุณผู้ชมแบบไม่ต้อง rerun ค่ะ super mega win ค่ะ 2,440 บาทอีกแล้ว ไม่ไหวคุณผู้ชมอีกนิดเดียวแตะหมื่นนะคะรอบนี้ 7R คูณ30ละมีนะ ได้หมื่นแน่อีดอกคูณ32ค่ะมาหน่อย อยากเจอค่ะ มาเลยจ้ะ ว่าไงมาไหมเรียบร้อยค่ะคูณ32ขาม18และ 5,472 บาท กวักแมวอีก2เรียบร้อยค่ะตอนนี้ขึ้น big win ไปแล้วค่ะแซงโค้ง super mega win ค่ะ 5,472 บาทตอนนี้บวกมาแล้ว 14,000 คุณผู้ชมไม่ไหวเป็นคูณ42แล้วนะตอนนี้ อีดอกแบบรัวๆเลยค่ะ คูณ44คุณผู้ชมรีบรีบเลยคุณผู้ชม future buy จริงของจริง ไม่จกโอเคคุณผู้ชม total win future buy ไม่จก 14,376 บาท แล้วแต่นะ อ่ะ future buy ต่อเนื่องค่ะ 1,500 bet 20พอ เพราะบวกมาเป็น 14,000 15,000แล้วไม่ไหวนะ คูณ2เรียบร้อยคูณ4ไปสิจ๊ะ96 บาท เรียบร้อยคูณ2จ้ะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ6ค่ะและเข้ารอบไปแล้วค่ะ36 บาท อ่ะคูณ6นะ โอเคตัวเคเป็นคูณ8ค่ะอีดอก256และอีก40คูณ8เป็น320คูณไม่ไหวอย่างต่อเนื่อง 1,900 1,596 หรอ อี ปังนะไม่ไหวหรอก จริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัทฉันคือประธานบริษัท super mega win ค่ะ 2,184 บาท มาแล้วค่ะกวักเป็นคูณ10ไปเลย ให้แบบต่อเนื่องแบบสับแบบใหม่ไม่เหมือนใครคูณ12อีกแล้วคุณผู้ชม วาย เรียบร้อยค่ะ112ค่ะและ เรียบร้อยคูณ14ค่ะตอนนี้ขณะนี้ไปต่อและเป็นคูณ18ไปแล้วมีแมวมา2ตัวนะคะเมื่อกี้ จอดอยู่ที่คูณ18และ total win ค่ะ 2,428 บาทต่อเนื่องซื้อ future buy ไม่สนไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นอีกแล้ว มาเลย10ครั้ง 17,000คุณผู้ชมโอ้ย36คูณ2 y คูณ2เป็น32และ กวักอีกเป็นคูณ4จ้ะ ได้คูณ4นะอะไรมาคูณ4ไปเลยคูณ6ไปเลยพี่สาว ทาสแมวเวอร์อีดอกคูณ8ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมไม่ไหวนะแบบนี้5 600 500คุณผู้ชม mega big win ไปแล้วจ้า600 บาทดอกเดียวแบบจึ้งๆนะคะ จึ้งกีจึ้งใจนะคะคุณผู้ชม เรียบร้อยเกือบดอกนี้สวยมากเลย320อีดอก เฮ้ยอันนั้นมันคืออะไรอ่ะ320คูณ10บ้าบอกวักอีก3ตัวเป็นคูณ16แล้วตอนนี้มา ไม่กลัวสวยมั่นใจไม่กลัว อีดอก total win 988 บาทแอบน้อยนะ เกือบดีอีดอกไม่เป็นไรซื้อเพื่อจะบาย 1,500 จบจบ เข้าไปอีก10 ครั้งไม่สนไม่แคร์ ใดๆต่อเนื่องค่ะอีดอกไหม ต่อเนื่องค่ะอีดอกมาแล้วจ้ะ48และ ตอนนี้คูณ4ค่ะเรียบร้อย จอดค่ะ6ครั้งสุดท้ายไปแล้วโอ้โหคูณ6ว่าไป204 บาทต้าเป็นคูณ8เป็น32และอีกเป็น96คุณผู้ชมไม่ไหว total win ดูเลย302 บาทปะ มาแล้วตัว K จ้ะ96 scatter มา2นะคะลุ้นมา1อีดอกหายจ้อย J ค่ะเป็นขบวนค่ะ288และคูณ8ด้วยตัว K ก็40 บาท โอ้โห328จ้ะ scatter มา1ตลอดนะคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้เป็นขั้นบันไดเวอร์อีดอก520และคูณ10 12ต่อเนื่องเป็น744ค่ะ โอเคคุณผู้ชม big win super mega win ค่ะ1,264 บาท เรียบร้อยแล้ว1ครั้งสุดท้ายโอ้คูณ16เสียดายเหอะตาสุดท้ายได้เหอะมา จริงๆโอ้สมพรปากนะคะ576 บาทคูณ16ไปเลยสิคะ อยู่แล้วคุณผู้ชมคูณ18ไปเลยจ้าตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ big win ไปละนะคะ594 บาท big win ไปแล้วคุณผู้ชม อะไรเอ่ย total win 2,662 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้เช่นเคยค่ะจะเจอกันครั้งหน้าค่ะวันนี้ปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นใครอยากเล่นกดคลิกลิงก์ด้านล่างสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า